สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็อันนี้เป็นคลิปที่สองที่ออกมาพูดนะคะ ก็เป็น เรื่องเดิมๆค่ะกับคนเดิมๆตอนเย็นทอมอโรนนะคะ ก็ ก็คืออยากจะฝากถึงแฟนคลับของเฟซนี้ค่ะ คือว่า กูไม่ทราบว่ามึงจะแชร์ลิงก์ที่กูด่าอีมุกไปทำไม คือกูไม่ได้อยากจะดังเป็น แอล โอ รถนะคะ กูไม่ได้อยากจะเป็นเออสาวกในวัดดาวอะค่ะ คือกูเข้าใจว่าว่ามึงอยากเสือกใช่ค่ะ เออ มึงเป็นเดือดเป็นร้อนแทนแทนแทนคนที่มึงชอบ แต่คือว่าอีมุกเบ่งมึงออกมาจากหีมันปะคะ ขอหยาบหยาบสักคำเถอะค่ะ แบบไม่ไหวอะคือมึง คือแบบน้องเข้ามาขอเพื่อนเพื่อนพี่ตอนเช้าโอเค โอเค พี่รู้ว่าน้องน้องน้องคุยกับมุกอยู่ในเฟซแต่คือด้วยความที่พี่รับคือแบบว่าจะพูดว่ายังไงเดี๋ยวคือพี่ไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ ไม่ค่อยว่าหยิ่งอะเออไม่ได้ว่าสวยหยิ่งอะไรขนาดเป็นดาราอะไรขนาดนั้นอะเออแต่ก็แบบถ้าน้องทำนิสัยต่ำๆอย่างนี้พี่พี่ก็คงจะต้องบล็อกทิ้งอะนะคะ หรือไม่ถ้าน้องคล่องอะไรน้องก็ เฟซมาที่ไหนอะไรก็ได้นะ คือแบบไม่ได้แจ๋วอะไรค่ะ แต่ไม่เข้าใจว่าที่ที่มึงเอาลิงก์กูไปแชร์อืมมันมันเป็นเพราะอะไรอะคะเออแบบคือคือกูไม่ได้อยากดังค่ะ กูไม่ได้อยากอยากออกช่องสามกาสรยุทธ์อะค่ะว่าที่ทำอย่างนี้เพราะอะไร กูไม่อยากเดินตามรอย แอล โอ รถอะเข้าใจปะ เออคือแค่อยากจะแบบที่ออกมาเออที่ออกมาพูดอะเออตัวนิวอะไม่ไม่ได้มีอะไรเลยค่ะ แต่แค่แบบว่า บะบางคนอะ ก็ติดตามเฟซนิวบ้างกับมุกบ้างเพราะว่า เพราะว่าวันเนี้ยคือด่าด่านิวยอมรับว่าโอเคในเฟซนิวด่าแรงมากคือว่ามันไม่ไหวกับคำพูดที่มุกด่านิวมาว่าอีดอกนี้นิวอะคือตัวนิวเองค่ะ ไม่เห็นหรอกเพราะว่านิวกับมุกเราไม่มีเฟซกันเราต่างคนต่างบล็อกแต่ว่า แฟนนิวอะเขามีเออแล้วก็ซึ่งเพื่อนก็มาเล่าให้ฟังหลายคนเหมือนกันว่าเออเนี่ยเออมุกด่านิวอะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็ไม่ได้อยากจะอะไรนะคะคลิปนี้ก็เป็นถึงแฟนคลับมุกละกันค่ะว่าเออมึงจะแชร์ลิงก์กูทำส้นตีนเลยคะคือว่ากูกูก็เข้าใจนะคะว่าเออมึงชอบมึงแล้วแต่บางทีถ้ามึงไม่เสือกจะดีกว่าค่ะคือ คือมันไม่ได้ให้มึงแดกนะคะมันมีแต่จะเกาะมึงแดกอะค่ะเข้าใจปะเออคือแบบบางทีอะถ้า มึงไม่ได้ออกมาจากน้ำเชื้อมันหรือว่าจากมดลูกมันอะมึงไม่จำเป็นหรอกค่ะที่จะต้องเป็นเดือดเป็นร้อนอะเออจริงๆแบบ ไม่เข้าใจอะเออถ้ามีอะไรก็เฟซมานะคะ เอ็ม แซด Trigger ค่ะบ๊ายบายค่ะ